สวัสดีค่ะ วันนี้มีบางแก้ว ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ วัคซีนแล้ว น้องมีใบรับรองสายพันธุ์นะคะ น้องเป็นสายเก่าค่ะ อยู่พิษณุโลกนะคะ ขนแน่นๆค่ะ ทรงสวยค่ะ ขาใหญ่กะโหลกใหญ่นะคะ มาตัวที่หนึ่งเลยค่ะ ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ นั่นแหละค่ะ ตัวผู้หน้าหมีหมีเลยนะคะ นั่นแหละ ตัวผู้นะคะ เป็นตัวผู้หน้าหมีหมีเลย ขนแน่นมากค่ะ ตัวนี้วัคซีนแล้วนะคะ เป็นเพศผู้หน้าขาวค่ะ หน้าหมี แต่เป็นสายเก่าค่ะ เอาหมุน ขนแน่นนะคะ ขนดีมาก ขนแน่นมากค่ะ กะโหลกใหญ่ปากใหญ่นะคะ หูเล็กค่ะ แต่น้องหน้าเป็นหมีเลยนะคะ น้องหน้าขาวค่ะ ลืมทาแป้งนะคะ ทาแป้งมากไปหน่อย ไม่ได้ลืม ตัวที่สอง ตัวผู้ตัวที่สอง เพศผู้นะคะ ตัวผู้นะคะ หน้าผาปากคาบแก้วตัวนี้หล่อเลยนะคะ ขนดีมาก ขนแน่นค่ะ ขนเป็นปึกเลยค่ะ เอาหมุน marking สวยนะคะ โคนหางใหญ่ น้องกินอาหารเม็ดนะคะ เลี้ยงง่ายมากค่ะ มีใบรับรองสายพันธุ์น้องอยู่พิษณุโลก 0985467198 ค่ะ เอาหมุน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 อีกข้างหนึ่ง อ้าว ตัวต่อไป เอาสาวมั่งตัวนี้ สองหนุ่มหนึ่งสาวนะคะ สาวตัวที่หนึ่ง เอาชูขึ้นมา สาวนะคะ น้องไม่ได้อาบน้ำนะคะ น้องวัคซีนแล้ว เดี๋ยวจะอาบน้ำ เราจะสวยกว่านี้นะคะ วัคซีนไว้ยังอาบน้ำไม่ได้นะคะ ยังระยะเวลากำหนดยังอาบน้ำไม่ได้ เอาหมุน ขนแน่นมากนะคะ น้องเป็นเพศเมียค่ะ โครงสร้างใหญ่ ชุดนี้ขนแน่นๆเลยค่ะ เอาหมุน ปล่อยไม่แพงนะคะ น้องมีใบรับรองสายพันธุ์ค่ะ มีวัคซีน แข็งแรงอะค่ะ หมาแข็งแรงมากๆ อ่ะหันหน้ามา ขนแน่นทุกตัวเลยค่ะเอาหมุนหมุนฝั่งนี้มั่ง ตัวต่อไป ตรงเท้าเนี่ย ตรงเท้านี่แหละ ตัวนี้สาวน้อยเหมือนกันใช่ไหม ตัวนี้ก็สาวน้อยค่ะ ตัวนี้น้องน้อยนะคะ กำลังน่ารักนะคะตัวนี้หน้าผ่าปากคาบแก้วนะคะกะโหลกใหญ่ปากใหญ่นะคะ เอาหมุน marking สวยนะคะน้องเป็นขาวน้ำตาลค่ะ เอาหมุนฝั่งนี้มั่ง เอาหันหน้ามาให้ดูชัดๆ สาวนะคะเอาปล่อยตัวเปลี่ยนตัว เอาด้านหลังชุดนี้สาวเยอะนะคะ นี่ก็สาวนะคะโครงสร้างใหญ่มากสาวตัวนี้ พร้อมใบนะคะพร้อมวัคซีนค่ะ เอาหมุน เอาหมุน โครงสร้างใหญ่นะคะอายุยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้48 วันนะคะ ใหญ่มาก กะโหลกใหญ่ขาใหญ่มากนะคะโครงสร้างใหญ่เป็นหมาโครงสร้างใหญ่นะคะเป็นสายเก่าค่ะเอาหันหน้ามา เอาหมุนนี่ฝั่งให้เขาดูได้ฝั่งคนละฝั่งคนละฝั่ง เอาเปลี่ยนตัว ตัวนู้นตัวนู้น ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ2 เดือนแล้วค่ะ น้องมีปัญหาคือว่าหูน้อง จะไม่ตั้งข้างนึงนะคะคือข้างที่ตกไปน้องโดนแม่หมาของอีกคอกนึงกัดนะคะ แต่ว่าแผลหายแล้วน้อง19 นิ้วนะคะน้องเป็นเพศเมีย ตัวนี้จะปล่อยอยู่ 2,500 นะคะ น้องวัคซีนแล้วค่ะ แข็งแรงมากๆนะคะน้องเป็นสายเก่าเอาหมุน สวยนะคะ สีเข้มๆเลยนะคะ สีเข้มน้องโครงสร้างใหญ่นะคะ หมาสวยเลยนะคะ ปล่อยอยู่ 2,500 เบาๆนะคะ ตัวนี้จริงๆถ้าน้องไม่ได้พิการตั้งแต่เล็กนะคะ คือน้องมีปัญหาตรงหู ที่หูนิดหน่อยค่ะ ตรงนี้นะคะ หูตรงนี้ ไม่ตั้งแล้วนะคะ หูน้องเขาจะไม่ตั้งแล้ว เอาหลังด้านหลังหันหลังมาให้ดู เด็กจะอุ้มไม่ไหวแล้วนะคะ อายุ2 เดือนเองนะคะ โคนหางใหญ่ น้องไม่มีตำหนิใดๆนะคะ เพียงแต่หูนี่แหละค่ะ 2,500 นะคะ เป็นแม่พันธุ์ได้ เพราะลูกเขาก็จะไม่ได้มีพิการอะไรนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้พิการตั้งแต่กำเนิดเขาโดนกัดนะคะ อ้าวเนี่ย อ้าวออกมา ออกมา หมดแล้ว ยกเก้าอี้ออกมาด้วย นี่นะคะ สวยนะคะ น้องก็ค่อนข้างเด่นนะคะ แต่ละตัวขนดีทุกตัวนะคะ ใครมาชมได้นะคะ น้องอยู่ด้านหลังมหาลัยนเรศวรนะคะ อยู่ติดคลองชลประทานตรงข้าม ฝั่งคนละฝั่งกับปั๊มพีทีนะคะ 0985467198 ค่ะ น้องมี จัดส่งน้องได้ทั่วประเทศนะคะ หรือจะมาชมก็ได้ค่ะ มาชมมาคุยราคากันได้นะคะ ปล่อยออกไม่แพงค่ะ น้องมีวัคซีน เรียบร้อยนะคะ แม่ค้าคุยง่ายนะคะ รับประกันแท้ทุกตัวนะคะ โตมามีแข้งสิงมีแก้มทุกตัวนะคะ ตัวกำลังน่ารักนะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไป ขนก็ดีมาก อย่างตัวนี้นะคะ น้องหน้าหมีนะคะ ขนก็ดี เป็นเพศผู้นะคะ สีแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยหลุดมา เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ทรงน้องสวยมากนะคะ เพียงแต่เสียตรงหูเขาโดนกัดนะคะ ตัวเนี้ยตัวเมีย มีอานแล้วนะคะ น้องสวยเลยนะคะ อ้วนทุกตัวกินเก่งทุกตัวค่ะ มีวัคซีนแล้วปลอดภัยช่วงนี้ โรคกำลังระบาดนะคะ ทางเราจะแถมวัคซีนให้1เข็มนะคะ โรคลำไส้กำลังระบาดนะคะ ใครจะซื้อหมาดูหมาดีๆนะคะ ช่วงนี้ ชมความน่ารักกันไปก่อนนะคะ เป็นงานแล้วนะคะน่ะ ผสมได้ละ วันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ ผิดพลาดประการใดอย่า ขอให้อย่าถือสากันนะคะ ขอบคุณค่ะ